ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ เมื่อสักครู่นะฝนตกนะครับ ก่อนจะสว่างนะฮะ ตกตี 5นะฮะ ตกไม่แรงนะครับ พอให้ทางเปียก นะฮะ ตัวแสบก็มาด้วยนะครับ กระบกนะฮะ ริมแต่เท้าอย่างเดียวเลยวัยนี้นะครับ รองเท้าก็ไม่ได้ นะฮะ อาหลงก็มานะฮะเอ้ยตื่นนอนทำไมก็ตื่นสายแท้มื้อนี้เดี๋ยวพาน้องออกไปไกลเร็วๆ บรรยากาศยามเช้านะฮะฝนตกนะฮะ ผมก็ จับแก้วกาแฟมาด้วยนะครับ นั่งริมคันเทนานะฮะ ตอนเช้านะครับ ตัวแสบก็มานะฮะตามหลังมานะครับ ก็มีผักนะครับกำลังออกนะฮะ ผักนี้ก็พี่นาชอบทานนะครับ เอาพี่ออสนะฮะ พี่ออสเก็บหอยตั้งแต่เช้านะครับ <laughs> ตัวนี้ตกใจ นะโอ้ยขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ โอ้เอาเอา เอา เอา โอ้ยขึ้นดีๆ นั่ง แสบโพด ผักนี้กินกับ ส้มตำนะฮะ ตอนเที่ยงนะครับ เนี่ยคุณแม่ก็เอาขึ้นไปทานทุกวันนะฮะ น้อยหน่าฝั่งนู้นก็สุกแล้วนะครับ โอ้ย สิมาเฮ็ดหยังอันนี้ หืมขึ้นก็ขึ้นดีๆ เฮ็ดหยังกระจกกระเจ๊กอันนี้ ฮะ อยากนอน บกเอ้ย มานะฮะทานกาแฟตอนเช้านะครับ ดูคอนเทนานะฮะ รกมากนะครับเพราะว่าปลูกหญ้าให้วัวนะฮะ รอให้หญ้าแล้วก็ตัดให้วัวนะครับ ดื้อ นับเงินก็ วิ่งไปวิ่งมาแถวๆนี้นะครับ ผักไม่ต้องไปซื้อนะฮะ นี่ ถ้าใครหิวส้มตำนะฮะมาเอาได้นะครับ ผักที่เถียงลงสีนะฮะ เอาแบบสดๆขึ้นไปเลยไปทานเลยนะฮะ กับส้มตำนะฮะ ใส่กางเกงขาดหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไร ขี้ดื้อนี่ ไปลงไปแล้ว จะเอาถ้วยไปไว้นี่เป็นล่างแล้วแล้ว กระบอก ขี้ดื้อนี่ ดิ้นจะใส่รัดกางเกงนะฮะ ไม่รู้ก็จะเล่นนะฮะเดี๋ยวก็ตกคันเทนาทั้งสองนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะ นั่งทานกาแฟ บ่แม่นได้นอนนะบัดนี้ นั่น ว่าแล้ว เออ ไปนอน ขี้ดื้อนี่ ไป ลง เอาตัว เอ้ย กลิ้งเลย ดูนะฮะ เตรียมจะไล่รถนะครับ กำปองกำแปงนะฮะ ข้างๆ นะฮะ ต้นประดู่นะฮะ ขาวๆ นะฮะ มองไปทุกท่านอาจจะเห็นหมอกนะฮะ ขึ้นตอนเช้านะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนนะฮะ หนาวๆ ร้อนๆ นะฮะ เป็นจังหวะนะฮะ กบที่ลำห้วยเยอะมากนะฮะ แต่เอาไม่ได้นะฮะ เดินไปก็กระโดดลงน้ำแล้วนะครับ ไปก็ไอ้ตัวนี้แหละไล่ เดินตามนะครับ เราก็ไม่ได้หากินเลยนะฮะ จับเขียดไม่ได้นะฮะ ไปสองตัวแสบไปด้วย ไปทางแกร้งนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ